วันนี้เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงเปิดงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี 2566 ซึ่งมูลนิธิสิรินธรร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อหารายได้สมทบทุนสถานพยาบาลมูลนิธิสิรินธร โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิสิรินธรในพระราชูปถัมภ์ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร โดยวงดนตรีบ้านปลายเนิน และนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบรรเลงดนตรีไทย และทรงร่วมการแสดงพระราชทานจากบทพระราชนิพนธ์คำร้อง เรื่อง สมเด็จกรมหลวงนราธิวาสเพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาส 100 ปีวันประสูติร่วมกับวงสายใหญ่จามจุรี วงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาและการแสดงประกอบ โดยอาจารย์และนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิสิรินธรจัดตั้งขึ้น เพื่อการรักษาพยาบาล การศึกษาอบรมวิชาพยาบาล การส่งเสริมพระพุทธศาสนา การก่อสร้างและบูรณะโรงพยาบาล รวมทั้งให้ความร่วมมือด้านการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ สถานพยาบาลของมูลนิธิสิรินธรตั้งอยู่ในบริเวณมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้บริการตรวจรักษาพระสงฆ์สามเณรและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงตั้งแต่ปี 2520 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับสถานพยาบาลนี้ไว้ในพระราชูปถัมภ์และพระราชทานพระราชานุญาตให้ตั้งมูลนิธิสิรินธรขึ้น เพื่อบริหารกิจการของสถานพยาบาลของมูลนิธิสิรินธร วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาคนพิการ คณะนักกีฬา พร้อมด้วยผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพร ก่อนเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนพาราเกมส์ครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 22-28 ตุลาคม 2566 ณ เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสพระราชทานพร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะนักกีฬา พร้อมด้วยผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง
ก็ได้ ประสบความสำเร็จเสมอมา ในครั้งนี้ก็น่าจะเช่นเดียวกัน การที่ได้ไปแข่ง กีฬาและมีประเภทกีฬา มากขึ้น ก็จะทำให้ทุกคนได้ ไป เห็น ต่างประเทศ แล้วก็ได้พบ เพื่อนนักกีฬา ที่มาจากประเทศต่างๆ เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรี และได้ แสดงความสามารถของคนไทยให้ ประเทศอื่นๆ ได้เห็นว่าเราขยันมีความสามารถและมีน้ำใจไมตรีที่ดี ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและให้ ได้ สมดังที่ปรารถนา ในขณะนี้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะเพื่อให้แข็งแรงแข็งได้ กลับมาก็จะได้ มาเผยแพร่ ความรู้และประสบการณ์ให้ ทั้งเพื่อนๆนักกีฬาและคนไทยทั่วไป ก็ขอให้ทั้งประสบความสำเร็จพบแต่สิ่งที่ พึงปรารถนา และก็ให้ได้ ทั้งในด้านการกีฬาและ ด้านต่างๆรวมทั้ง เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ไป ก็ให้ ดูแลกันเป็นอย่างดี ก็หวังว่าทุกท่านจะทั้ง มีความสุขทั้งกายและใจ ที่จะได้ทำหน้าที่อันทรงเกียรติครั้งนี้ก็ขอขอบคุณที่เป็นตัวแทนของประเทศ ไปในครั้งนี้ค่ะ